ชาวไทยทั่วประเทศนะคะนำมาจัดแสดง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เพจคุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตยค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะมาที่งาน Impact เมืองทองธานีค่ะนะคะสำหรับในส่วนของงานศูนย์ศิลปาชีพอาชีพไทยศูนย์ศิลปะอาชีพนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะจากกลุ่มการพัฒนาชุมชนค่ะที่มีการส่งเสริมในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ค่ะ กิจกรรมดีๆนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 ค่ะนะคะ ด้านในมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
เอาว่าไปนะ
ขอดยังขอดยังค่ะ ตรงนี้ปั๊บค่ะก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกันค่ะด้านในนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนกิจกรรมนิทรรศการต่างๆนะคะ ที่มีพระองค์หญิงนะคะสิริวัณวรีนะคะ ที่พระองค์ท่านเนี่ยได้สืบสานแล้วก็ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของงานผ้าไทยนั่นเองค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ ก็ได้เสด็จไปยังบ้านนาว่าด้วยนะคะ ของอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะนะคะ เพื่อที่จะทอดพระเนตรนะคะ แล้วก็ทรงฉายพระรูปร่วมกับสมาชิกของกลุ่มทอผ้ากลุ่มแรกค่ะของโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแล้วก็มีการจัดแสดงสินค้าผ้าไทยด้วยนะคะ ในงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์งานผ้าที่ได้มีการพัฒนารูปแบบขึ้นมาค่ะนะคะ โดยแต่ละผืนผ้าค่ะ เราจะเห็นว่าจะมีในเรื่องของลายขอนะคะ ซึ่งเป็นลายขอพระราชทาน ลายขอค่ะ หรือว่าลายตัว S นะคะ ก็สื่อถึงชื่อของพระองค์ท่านค่ะ ก็คือสิริวัณวรีนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็จะมีจำนวน 10 แถวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้กับผู้ประกอบการนะคะ ได้เล่าถึงสักนิดนึงละกันค่ะสำหรับในส่วนของโซนนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับเป็นเจ้าหน้าที่จากบูธผ้าไทยใส่สนุกนะครับบูธนี้นะครับเป็นบูธ ของพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับเป็นโซนที่มีผ้าจากดอนกอยโมเดลแล้วก็นาวาโมเดลจัดจำหน่ายนะครับอย่างชุดที่คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นในตอนนี้เนี่ยเป็นชุดที่มาจากผ้าของดอนกอยนาวาแล้วก็เป็นงานบาติกต่างๆที่มาจากโซนภาคใต้นะครับจะเห็นได้ว่ามีความหลากหลายในเรื่องของการใช้สีธรรมชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ
พระองค์ท่านนะครับทรงให้ความสำคัญของการสีธรรมชาติแล้วก็ มีการประยุกต์ลวดลายต่างๆให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นกับผ้าที่มีอยู่นะครับในวันนี้เนี่ยดอนกอยกับนาวาโมเดลนะครับมีผ้าสวยๆมาแบบเยอะมากมายเลยหลากหลายเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็น ยกมุกหรือว่ามัดย้อมหรือว่า
ค่ะ
เทคนิคในการที่ใช้แบบเดิม
อืม
ก็มีหลากหลายให้เลือกมากเลย
ค่ะ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ใช่นะครับ
ตอนนี้ค่ะในส่วนของทางกลุ่มเองหรือว่าทางบูธเนี่ยค่ะนอกเหนือจะเป็นผืนผ้าแล้วเนี่ยมีรูปแบบของสำเร็จรูปไหมคะ
สำเร็จรูปนี่คือยังจะไม่มีครับอันนี้จะเป็นตัวโชว์อย่างเดียวเราไม่ได้จำหน่ายแต่ว่าผ้าตัวผืนในวันนี้เนี่ยพร้อมจำหน่าย
อ๋อ ค่ะก็คือหมายถึงว่าเราซื้อไปเนี่ยเราสามารถที่จะนำไป
ตัด
ตัดเป็นดีไซน์ของเรา
เป็นดีไซน์ใช่
ค่ะแล้วอย่างที่หุ่นนี้ล่ะคะ
อย่างที่หุ่น ตัวนี้จะเป็นผ้าโครงการที่เป็นตัวต้นแบบนะครับจะเป็น
ค่ะ
ออกแบบร่วมกันกับดีไซเนอร์ชื่อดังของประเทศนะครับอย่าง
ค่ะ อ๋อ
พี่หมูอาซาว่าเองหรือว่าหลายแบรนด์แบบพี่อูวชิรวิทย์นะครับหรือว่าจังจ่อม
ค่ะ ค่ะช่วยบอกแต่ละรูปแบบของผ้าได้ไหมคะเอาแบบคร่าวๆก็ได้ค่ะโอเค
แล้วก็ ได้ครับ คร่าวๆ อย่าง ชุดตัวนี้นะครับจะเป็น ของแบรนด์ของวิชรวิทย์นะครับก็คือพี่อู๋ก็เป็น
พี่ดาวใกล้ๆเนี่ย
ดีไซเนอร์ พี่อู๋นะครับก็เป็นดีไซเนอร์ที่ ให้ความสำคัญในเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าให้มันมีความร่วมทันสมัยนะครับจะเห็นได้ว่ามีการใช้ในเรื่องของตัวสีแล้วก็เทคนิคในการวางผ้านะครับให้มันมีความโดดเด่นออกมานะครับซึ่งสีเนี่ยนะครับจะเป็นสีธรรมชาติทางนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติค่ะ
มีความประยุกต์กับตัว S ด้วยซึ่งหมายถึงพระองค์ท่านนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ด้านนี้อันนี้คือผ้าอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมครับ
ผ้าไหม
ใช่อันนี้มีการประยุกต์กันระหว่างลายขอเจ้าฟ้านะครับกับสีที่มันเป็นสีพื้นจากธรรมชาตินั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ดีไซน์ให้มันมีความแบบโก้เก๋มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเห็น่
อา
ว่าเป็นแบบ
ออกแนวแบบเซ็กซี่หน่อยๆ
เซ็กซี่นิดๆนะครับเป็นแบบ
ค่ะแต่ยังมีความเก๋ไก๋และสไตล์อ๋อ
ให้ทุกวัยทุกวัยใส่ได้ ใช่แล้ว
โอเคค่ะ
ครับผม
ด้านหลังนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ชอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้ดูแบบแปลกดี
อันนี้จะเป็นของดีไซเนอร์พี่สัญชัยนะครับพี่สัญชัยก็มีการเล่นลวดลายในเรื่องของตัวไหมนั่นเองอันนี้จะเห็นอย่างที่เห็นนะครับจะเป็นผ้าไหมย้อมสีธรรมชาตินะครับ
ไหมค่ะ ค่ะ
ตัดเย็บกันแล้วก็จะมี detail ในเรื่องของการเอาฝ้ายมาใส่ด้วยข้างในนี้ก็จะเป็น คามนะครับ
ค่ะ
ผสมเทคนิคที่เรียกว่า ผ้ายกมุกนะครับข้างในจะเป็นผ้ายกมุกนั่นเอง
อ๋อ
เทคนิคยกมุกก็คือเป็นการที่ทำให้ ตัวลายผ้ามันมีความเด่นขึ้น
ค่ะ
ตัวอย่างตัว S เนี่ยก็จะเห็นแบบมีความเป็นเงาเงาคล้ายๆกับมุกนะครับอันนี้เป็นผ้าจากสกลนคร ยกมุก
ค่ะ และนี่ค่ะโอ้โหนี่แบบว่า แฟชั่นมากอะค่ะ
อย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้บาติก
โอ้ผ้าบาติก
เนาะ ผ้าบาติกมาผสมกับผ้าฝ้ายเป็นการวาง layer กันละระหว่าง
โอ้
mix and match ไม่ให้มันแบบเป็นเหมือนลายเดียวจนเกินไป
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าถ้าการวางผ้านะครับถ้าเราวางเป็นแนวขวางเวลาคนตัวใหญ่ใส่จะยิ่งดู
อืม
รูปร่าง
ใช่
ใหญ่ขึ้นแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือมีการวางแนวผ้าให้มันมีความสวยงามแล้วก็ผสมกับลายขอเจ้าฟ้าด้วยส่วนกระเป๋าก็ทำเป็น
สวย
accessory ได้นะครับนี่จะเห็นได้ว่าเป็น มีความโก้เก๋ <laughs> จับดูได้
โอเคยิบค่ะสวยค่ะ ค่ะต่อไปเลยค่ะ
ลองดูตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับอันนี้จะเป็นแบรนด์เตียเดอร์นะครับของพี่จอมนะครับเป็นคนดีไซน์ไว้ผ้าตรงนี้จะเป็นผ้าจากโครงการดอนกอยโมเดลนะครับเป็นผ้ากลุ่ม สีธรรมชาติทั้งนั้นเลย
อืม
อันนี้นะครับก็ จะมีเป็นตัวนู้นที่เป็นผ้า original ที่ให้เห็นเป็นผืนจะเป็นสีเขียวทางโน้นนะครับ
สีเขียวนี่ทำจากธรรมชาติสีอะไรคะ
เป็นเปลือกมะม่วงครับ
เปลือกมะม่วง
ใช่เปลือกมะม่วงกับพวกแบบ สีธรรมชาติอื่นๆอย่างเช่นแบบเปลือกไม้แล้วก็
ค่ะ
มีการผสมคามด้วยนะครับเป็นการใช้เทคนิคใช่แล้ว
อืมจึงได้สีนี้ขึ้นมา โอ้สวยค่ะ ผ้านิ่มมาก
ใช่เป็นผ้าสองตะกอนะครับเป็นฝ้ายนะครับอันนี้ ฝ้ายสองตะกอ
ทิ้งตัวค่ะใส่แล้วสวยทิ้งตัวมาก
ใช่ อย่างอันนี้ก็จะเป็นผ้าลายขอนะครับที่มาจากสกลนครของเราก็คือกลุ่มดอนกอยนะครับเป็นการใช้สีครามครามจืดกับครามเข้มเนาะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าการมัดเนี่ยขึ้นอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ในการมัดไม่เหมือนกันบางคนก็จะเป็น
ค่ะ
S เล็ก S ใหญ่แต่ว่าเราก็มีการอำพรางหุ่นด้วยการทำให้
ค่ะ อื
มี texture ของแบบสีธรรมชาติแบบสีเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาผสมกับผ้าด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> อันนี้แบรนด์อาซาว่าครับเป็นคน
แบรนด์อาซาว่านะคะค่ะ
ออกแบบไว้ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้า <laughs> ของดอนกอย
ดอนกอย
ดอนกอยแล้วก็นาว่าแล้วก็ผสมกันครับหลากห้ลาย
โอ เปลี่ยนเป็นแฟชั่นอย่างนี้ก็แบบใส่ลำลองสบาย
ลองไฟ
ชอบแบบนี้ค่ะๆชื่ออะไรนะคะ
ชื่อลายโคมไฟนะครับ ลายโคมไฟ
โคมไฟค่ะตอนนี้ ทำไมคะที่มายังไง
ก็คือโคมไฟนะครับเป็นจินตนาการของแม่ๆที่เขาทอกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับก็เหมือนกับว่าอันเนี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับตอนสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ยังไม่มีไฟฟ้าฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องจุดไฟ
ค่ะ
พอจุดไฟแล้วคราวนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจออกมาเป็นลายโคมไฟครับผสมกับตัว S ที่เป็นลายขอเจ้าฟ้าด้วยส่วนเชิงของเขาก็ยอมเป็นด้วยสีธรรมชาตินะครับอันจะเป็นผ้าฝ้ายเทคนิคสีตะกอนะครับลายลูกแก้ว
ค่ะ ทีนี้ค่ะของกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไรคะช่วยบอกอีกสักทีหนึ่ง
อ๋อสำหรับใครนะครับที่ผ่านมาทางโซนอีสานต้องการจะไปเยี่ยมชมที่กลุ่มก็สามารถไปที่อำเภอพนานิคมนะครับชื่อว่าหมู่บ้านดอนกอยนะครับตำบลสว่าง อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
ดอนกอยโมเดลหรือว่า กลุ่มทอผ้าย้อมคำบ้านดอนกอยสามารถ search แล้วก็ไปได้
อา
หรือว่าใครไปไม่ถูกอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
042711554 หรือเพจ
ค่ะ
Facebook OTOP ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็วรรคสกลระเบิดนะครับ
ค่ะแต่
ฝากไว้ด้วย
สกลระเบอ
ใช่
สกลระเบิดสกลนครน่ะเหรอคะ
ใช่ครับสกลระเบิด
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าที่งานของ Impact เมืองทองธานีอยู่จุดไหนยังไงคะ
สำหรับใครที่มาที่จุดเมืองทองธานีนะครับสามารถมาได้ที่ Challenger 2นะครับชื่อบูธว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับหุ่นเสื้อผ้าต่างๆตรงนี้แล้วก็เข้าไปติดต่อสอบถามชื่อว่า แอดมินซัน
แอดมินซันโอเคขอบคุณแอดมินซันค่ะ
ใช่ ขอบพระคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมชมฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้คุณพี่เขาด้วยนะ
จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับโอ้ยยินดีมากๆครับ
โอเค ค่ะก็เลยชื่นชอบเลยผ้าบาติกโอเคค่ะ
คนพอชอเหมือนเรา